สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวสกลคนคำตากล้าจ้า มาพบกับเมนูแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อมามา อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้สาวสกลนำเด้อจ้า ย่างแบบบ้านๆเลยจ้า ย่างหอมๆเนาะพี่น้องเบิ่งเอาโลดโอ้ยผู้ใดเบิ่งก็สิคิดฮอดบ้านแหล้วเนาะจ้ะเนาะ อืมควันห่วยๆ <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อของแซ่บบ้านๆ มีเมนูป่นปลาทูก็ต้องมีไก่ทอดแหล้วเนาะพี่น้องเนาะกินกับเนาะ ว้าว เบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ ว้า น้ำมันร้อนๆเลยจ้า เมนูไก่ทอด กรอบๆหอมๆสุกแล้วจ้า โอ้ยน่ากินบ่พี่น้องพู้นน่ะ เมนูไก่ทอด ไก่ทอดกินกับป่นปลาทูเบิ่งพู้นน่ะเหลืองคัก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้องไปไปกินนำกัน เสร็จแล้วจ้า นึ่งข้าว นึ่งข้าวเสร็จแล้ว มาจ้ะพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ เรียบร้อย ป่นปลาทู ทอดไก่ ทอดลูกชิ้นจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวเป็นกระติบได้เลยจ้ะเด้อ มากินนำกันจ้าแซ่บๆจ้ะ พู้นน่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า